เนี่ยนะเค้กมัทฉะที่เขาอวยกันนะ เออ เค้กก้อนละ 289 มันแพงไปปะ รีวิวเค้กลาวามัทฉะอันโกะของน้อยเบเกอรี่แบบไม่อวย เป็นเค้กมัทฉะทั้งก้อน ข้างในมีไส้ลาวามัทฉะแล้วก็ถั่วแดง ไส้โคตรเยิ้มน่ากินมาก สีมัทฉะคือสวยมากอะเนื้อเค้กฉ่ำหวานกำลังดี เฮ้อ ครีมไม่เลี่ยนหอมมัทฉะมาก กินโดนลาวามัทฉะโคตรอร่อย ขมไปปลายทำให้รู้สึกแบบมันคือมัทฉะที่แท้จริงอะเป็นเค้กที่นุ่มแล้วก็ไม่ฝืดคอไม่แข็งกระด้างเลย มึงมันโคตรละมุนอะเนื้อถั่วแดงให้เคี้ยวหนึบๆด้วยนะ น้อยเบเกอรี่ทำถึงจริง อร่อย เอาไปเต็ม 10 แบบไม่หักเลยมึงเป็นเค้กมัทฉะที่โคตรดี ครีมที่ให้มาก็ไม่เลี่ยนรสชาติมันเข้ากับถั่วแดงที่เขาใส่มามากก้อนเนี้ย289 ไม่แพงเลย มึงมันอร่อยมากจริงๆ ยอมรับ ร้านเค้กในตำนาน 40 กว่าปี น้อยเบเกอรี่ มันดีมากจริงๆ มึงกูอยากให้ลอง